วผ้าทอลพบุรีผ้าไหมนะคะ ลูกค้าอันนี้ผ้าไหมทอมือนะคะนี่ผ้าไหมทอมือ เนื้อแน่นเนื้อหนา งามมากๆ นี่เลย ใครชอบสไตล์นี้ ทักหาช่างได้เลยนะคะ ลูกค้า ผ้าไหมแท้ทอมือ ลูกค้า รับไหมชอบไหม ทักหาช่างได้เลย อันนี้คนทอตัดมาส่งเมื่อกี้นี่เองเมื่อเช้านี้ คนทอหาเงินใช้นะคะลูกค้า นี่มาหาเงินใช้ คนทอผ้ามาหาเงินใช้นะคะ ลูกค้า นี่ใครชอบสไตล์นี้ ตัดเสื้อเชิ้ต เสื้อคอเต่าก็สวยนะคะ ลูกค้า เนื้อหนามากๆเลย3 หลา ตก4 หลานะคะ ลูกค้า ผ้าชิ้นนี้ตก4 หลานะคะ ขอบคุณนะคะใหม่ทั้งคู่นะคะ ลูกค้า นี่ใหม่ทั้ง2ชิ้นนะคะ ใหม่ชิ้นนี้ก็สวยนะคะ